ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการนะครับ ETDA ท่านกรรมการ บริหารหรือว่าบอร์ดของ ETDA นะครับทั้งดร.ธีรนันท์ดร.การดี แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาร่วมวันนี้นะครับ วันนี้จริงๆ ก่อนมาก็ยังนึกอยู่ว่า จะพูดอะไรดีนะครับ เพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาก็คงมีเรื่องเดียวที่ คิดทั้งหลับและตื่นนะครับ วันนี้ สิ่งที่พอมาเจอว่า จะทำยังไงหรือว่าจะไปยังไงกับระบบดิจิทัลเนี่ย ก็ดีใจนะครับที่มาแล้วเห็นสื่อมวลชนมาด้วย เหตุผลที่เห็นว่านอกจากมีผู้บริหารหลายกระทรวงมาเป็นตัวแทนแล้วก็มีสื่อมวลชนมาเนี่ยสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่ผมคิดว่า วันนี้คงต้องพูดกันแบบจริงจังแล้วก็ให้ความสำคัญกับ เรื่องนี้อย่างจริงจังก็คือว่า สิทธิ และความชอบธรรมในการที่คนไทยทุกคนจะเข้าถึงสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อดิจิทัล มันคืออะไร แล้วมันมีกรอบ มากน้อยแค่ไหน ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่เราเคารพสิทธิของพี่น้องประชาชนอย่างมากถ้าเทียบกับหลายๆประเทศในทั่วโลกนะครับ สื่อออนไลน์หรือการสื่อสารในเรื่องของดิจิทัลก็เช่นกัน มันมาเร็ว นะครับเข้ามาสู่ประเทศอย่างรวดเร็วคนไทยก็ปรับปรุงปรับตัวได้เร็วในการที่จะใช้ แต่ในเวลาเดียวกันความเร็วที่เข้ามานั้น มันก็แฝงมาด้วย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมาเร็วจนเราไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้ ผมคงไม่ได้พูดถึงว่าแพลตฟอร์มไหนดีหรือไม่ดี แต่เราต้องมาพูดว่าแพลตฟอร์มไหนคือแพลตฟอร์มที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้คนไทยใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ดังนั้นการที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าพูดแล้วจะไปให้ร้ายหรือว่าไปมองว่าแพลตฟอร์มหรือว่าการสื่อสารออนไลน์ต่างๆไม่ดี แต่ผมกำลังจะพยายามบอกว่าทำไมประเทศไทยไม่เคยมีหน่วยงานที่จะบอกว่า Electronic Device Platform หรือระบบอะไรก็ตาม solution อะไรก็ตามในประเทศไทย มาตรฐานที่เราบอกว่าดีหรือไม่ดีมันคืออะไรแล้วใครจะเป็นคนที่บอกคนไทยว่าควรใช้อะไรหรือไม่ควรใช้อะไร สิ่งที่ผมพูดมาสั้นๆทั้งหมดจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วในองค์ประกอบของการบริหารหน่วยงานที่ชื่อว่า ETDA แต่แน่นอนที่สุดก่อนหน้านี้เรารู้จัก ETDA อาจจะเป็นฝ่ายวิชาการอาจจะเป็นหน่วยงานที่ support หลายๆหน่วยงานในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น e-commerce ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆของแต่ละกระทรวง ETDA ก็จะอยู่เบื้องหลังในการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดสำนักงานนี้มา แต่วันนี้สิ่งที่ผมพูดในตอนต้นทั้งหมดมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราเคยใช้บล็อกเชนมาหลายปี ถามว่าวันนี้บล็อกเชนที่เราคิดว่า มีคุณภาพมีมาตรฐาน แล้วเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แล้ววันนี้เอาไปใช้ในระบบรักษาพยาบาลด้วยซ้ำในโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลแล้วใช้ได้เป็นประโยชน์อย่างมาก ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าระบบที่เอามาใช้นั้นมีมาตรฐานได้ เหมาะสมกับการเอามาใช้งาน หรือเหมาะสมให้กับหน่วยงานต่างๆ ได้เอามาใช้ ไม่มีนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเห็นต่างประเทศเขาใช้ก็ยืมมาใช้ บางคนก็บอกว่าบล็อกเชนยี่ห้อนี้ดี มาตรฐานแบบนี้ดี เอามาลองใช้ แล้วมันก็ใช้ได้ วันที่ใช้อันสองอันหรือสถานที่สองสถานที่เนี่ยไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกระจายตัวเอา solution หรือแพลตฟอร์มหรือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเข้ามาใช้ในประเทศไทย เราก็ต้องมีมาตรฐาน หรือถ้าย้อนไปเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วเราจำได้ว่าเรามีมาตรฐานไฟฟ้า นะตู้เย็นยังต้องติดเลข5เลยว่าตู้เย็นไหนเป็นตู้เย็นที่ผ่านมาตรฐานของสมอมาตรฐานการใช้ไฟมาตรฐานการ ใช้งานประชาชนเดินไปพอเห็นก็รู้สึกแล้วว่าอันเนี้ย ผ่านการตรวจสอบและยืนยันว่าปลอดภัย แน่นอนครับระบบ ดิจิทัลที่เราพูดถึงวันนี้มันอาจจะไม่ได้ระเบิดมันอาจจะไม่ได้ไฟช็อตเหมือนที่เราพูดถึง ระบบไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้าต่างๆในอดีต แต่มันอาจจะทำร้ายแล้วก็ทำลายเราเนี่ยได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วกว่าเครื่องไฟฟ้าที่เราเคยรู้จักในอดีตด้วยซ้ำ เหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ ผมเชื่อวันนี้ผู้บริหารหลายๆท่านที่มาในวันนี้เนี่ยไม่ได้อยากมาฟังผมหรอกว่า อะไร เป็นอะไรแบบไหน แต่ท่านอาจจะอยากมาฟังว่าวันนี้รัฐบาลจะจริงจังกับเรื่องนี้แบบไหน รัฐบาลจะดูแลและป้องกันและให้ความรู้ข้าราชการหน่วยงานต่างๆให้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างไร ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้คนไทยไปไกลมากแล้ว ถ้าถามว่าจะมานั่งยึดแต่กฎหมายแล้วก็ให้วิ่งตามพัฒนาการของดิจิทัลหรืออิเล็กทรอนิกส์ไปไม่ทัน สิ่งที่เราต้องทำจากนี้ 2 3 สิ่ง 1 เราต้องดูแลแก้ไขกฎหมายให้ไปข้างหน้า ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าข้างหน้ามีอะไรที่ผ่านมาเราพูดแต่กฎหมายวิ่งตามไม่ทันการพัฒนาการต่างๆเพราะดิจิทัลมันเร็ว นอนวันนี้ตื่นพรุ่งนี้ก็เปลี่ยน แต่สิ่งที่วันนี้เราต้องคิดก็คือว่าเวลาเราคิดกฎหมายหรือระเบียบต่างๆเราต้องคิดไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นหน่วยงาน ETDA ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องเป็นคน forecast หรือวิเคราะห์ไปล่วงหน้าว่าจากนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วท่านต้องทำกฎหมายวันนี้ไปล่วงหน้าก่อนนั้น แต่ไม่ใช่คอยให้มันเกิดมาแล้วก็ไปวิ่งแก้ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมีหน่วยงาน นี่คือเรื่องแรกที่ผมคิดว่า ETDA ต้องไปทำในเรื่องของการวิเคราะห์การดูแลอนาคตในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่ดิจิทัลในทุกๆเรื่องว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศเรา แล้วท่านก็ต้องไปดูว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วท่านจะดูแลปกป้องคนไทยยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์กับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดแล้วก็มากที่สุด นั่นคือเรื่องที่หนึ่งที่ ETDA ควรทำวันนี้ผมมาพูดเนี่ยไม่ได้มาเชียร์ ETDA อย่างเดียวนะครับ เพียงแต่พอดีเดินเข้ามาเมื่อกี้เห็นชื่อเขาเขียนว่า Go ETDA ก็เลยจะพูดให้ฟังว่าก่อนจะ Go ได้ก็ต้องรู้ก่อนว่าคนอื่นต้องรู้ว่าจริงๆแล้ว ETDA เขามีหน้าที่อะไร เรื่องที่ 1 ก็เรื่องเมื่อสักครู่ที่ได้นำเรียนทุกท่านไป เรื่องที่ 2 ก็คือการสร้างมาตรฐานของประเทศไทย ในเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลและอิเล็กทรอนิกส์ให้ได้ อาจจะทำไม่ได้ในทีเดียวทั้งหมด แต่ท่านต้องเริ่มทำได้ในสิ่งที่คนไทยเริ่มใช้ สมัยก่อนอาจจะมองว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคอมพิวเตอร์มาตรฐานแบบไหนคือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมแล้วก็สมบูรณ์แบบ แล้วสามารถให้ลูกหลานเด็กเล็กครูบาอาจารย์ใช้ได้ ก็ไม่ทราบหรอกครับเขาบอกว่า แรมเยอะความเร็วสูงกี่กิก เดี๋ยวนี้ไปเป็นเทราเมกเป็นอะไรไปไกลหมดแล้ว ท่านต้องไปบอกให้ได้ว่าพื้นฐาน standard หรือว่ามาตรฐานหลักในแต่ละเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อันไหนอะไรคือมาตรฐาน อะไรคือต่ำกว่ามาตรฐาน เมื่อท่านทำตรงนี้ได้เสร็จ สิ่งที่ 3 ที่ ETDA ต้องทำก็คือ ก็ต้องปรับตัวเองจากผู้ที่ให้คำแนะนำเป็น regulator หรือเป็นคนที่ไปตรวจสอบ ในเรื่องที่ 1 กับเรื่องที่ 2 ไม่ยากเพราะเคยทำแต่เรื่องที่ 3 ในการที่เราจะไปตรวจสอบในสิ่งที่เราออกไปไม่ง่าย เพราะว่าเมื่อเราออกไปแล้วการตรวจสอบในเรื่องของเราเป็น regulator 1 ก็คือเราต้องมีบุคลากร 2 เราก็ต้องสร้างความร่วมมือจากคนทุกคนที่เราจะไปตรวจสอบ เราไม่ใช่ตำรวจนะครับ ที่คอยให้เขาทำผิดแล้วเราให้ไปจับ วิธีคิดของผมคือ ถ้าเรามีเครือข่ายแล้วเราอธิบายให้คนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรา stakeholder ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับระบบดิจิทัลทั้งหลาย เขาต้องรู้มาตรฐานนี้ก่อน แล้วให้รู้และให้เวลาเขาปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลง ปรับระบบตัวเองให้เข้าตามมาตรฐานที่ท่านกำลังจะออกก็คือข้อ 2 ที่ผมเรียนไป แล้วเมื่อให้เวลาเขาแล้วเขาทำแล้วแล้วเขาไม่ทำนั่นคือถึงเวลาที่ท่านก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญของท่านสร้างบุคลากรของท่านเพื่อเข้าไปตรวจสอบ ให้กฎระเบียบที่ท่านออกไปเนี่ยมันนำไปสู่การบังคับใช้จริง ๆ นี่คือหน้าที่ใหม่สุดของ ETDA เพราะผมเชื่อว่าที่ผ่านมา ETDA ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำตัวเป็น regulator และแน่นอนที่สุดครับ ผมเพิ่งได้ขอให้ท่านนายกได้ตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่าบอร์ดของ ETDA ขึ้นมา แน่นอนเราได้ผู้อำนวยการคนใหม่ถึงอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ที่นี่ แต่เขาก็เป็นคนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดคนหนึ่งในหน่วยงานนี้ กรรมการบอร์ดมีดร.ตรีนันท์ ดร.การดี มีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ ครบถ้วนในบุคลากรที่เราคิดว่าน่าจะเป็นยุคใหม่ของ ETDA เพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติมา